วันนี้นะครับผมมีรถคันใหญ่สุดเท่เข้ามาที่ร้านเลยกับเจ้าตัว BMW คันนี้เลย ตัวจบของสาย touring เลยที่ใครเห็นก็ต้องหันมองนะครับผม เพราะว่าวันนี้เจ้าของนะครับผมมาอัปเกรดยางใหม่เป็นทางด้านของ Metzeler Tourance ยางพรีเมียมจากเยอรมนีเลย ตัวนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นยางสาย touring ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรถ adventure โดยเฉพาะเลยสำหรับจุดเด่นของยางตัวนี้นะครับผมคือความสมดุลที่ลงตัวเลยวิ่งทางดำก็นิ่งเกาะถนนมั่นใจเข้าโค้งก็ไม่โยน พอจะออกทางฝุ่นนะครับผมก็ยังยึดเกาะถนนดีไม่ปัดไม่ลื่นขี่สบายทุกสภาพถนน เนื้อยางนะครับผมมีความแข็งแรงทนทานทนความร้อนได้ดี ใช้งานได้แบบยาวๆ เหมาะสำหรับสายที่ขี่ touring ไกลๆขึ้นเขาบ่อยๆเลยนะครับผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมหน้าตาก็จะหล่อประมาณนี้เลยพร้อมลุยพร้อมออกทริปนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ขี่สาย adventure นะครับผมหรือจะขี่ GS เหมือนกัน อยากจะอัปเกรดยางให้มั่นใจนะครับผมก็มาที่ร้าน RAIDENFORCE ได้เลยร้านเรานะครับผมมียางให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลย และยังไงก็ต้องขอฝาก Metzeler Tourance ตัวนี้ด้วยนะครับผมยางสาย touring ตัวจริงสำหรับสายลุยทุกเส้นทางนะครับ